เชิญเลยนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะเชิญเลยนะคะวันนี้นะคะทางไปอีกหนึ่งมื้อนะคะเชิญเลยนะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ เอาเว้นระยะห่างหน่อยนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ด้วยค่ะคลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะคะวันนี้นำอาหารนะคะมาจำนวน สี่ร้อย ชุดพร้อมด้วยขนมนะคะแมสและเจลนะคะขอกราบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะในนามตนนะคะ แปดสิบเอ็ดและแปดสิบแปดนะคะและเพื่อนบ้านใกล้เคียงต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสุรัตน์วงศ์ชันศิลป์ด้วยนะคะคลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะคะพร้อมด้วยทีมงานด้วยนะคะที่ได้นำอาหารมาให้พวกเรานะคะกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับกับผมในนาม
ขอเหลือเหลืออีกหกสิบกล่องนะคะเชิญเลยนะคะเชิญได้เลยนะคะท่านใดนะคะที่อยากจะ
ครับกับผมในนาม ทีมงานของท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับผู้ช่วยพัฒนาโกศลนะครับ ก็ต้องขอขอบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ในแฟลตนี้นะครับที่มาร่วมแจกนะครับ ที่มาร่วมแจกอาหารตอนนี้นะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยใจนะครับ จากทีมงานสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับ คลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะครับหนึ่งบาทรักษาฟรี นะครับวันนี้ทางชมรมเครื่องมือเครื่องเหล็กนะครับแห่งประเทศไทย ก็ได้เข้ามาร่วมกับท่านสุรัตน์ด้วยที่ทำอาหารมาแจกพี่น้องประชาชน พร้อมด้วยนะครับหน่วยคนปราการ โดยบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยคนปราการ นะครับก็ได้นำขนมปังจำนวนสี่ร้อยถุง นะครับ ก็มาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้นำเจล นะครับ และแม็กนะครับ ที่ติดปากนะครับ ก็มาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับนี่ครับรวมๆกันแจกไปเลยครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ นะครับขอขอบคุณอย่างสูงครับ
อีกข้าวเช้าเลยครับได้แล้วเดินเลยครับได้แล้วเดินเลย ไม่มีครับ ได้แล้วเดินเลยครับ
ของสวย
ได้แล้วเดินเดินหยิบแล้วเดินเลยครับหยิบแล้วเดินเลยครับ หยิบแล้วเดินเลยครับ
สวยไม่มาตัดหัวมุมฝั่งโน้นบ้างก็ได้สวย สวย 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 ไปมาตัดหัวมุมฝั่งโน้นบ้าง